คืนนี้ก่อนที่คุณจะพักผ่อน ขอให้คุณหามุมที่สบายสบาย จะนั่งหรือนอนก็ได้ ค่อยๆ หลับตาลง หายใจเข้าลึกๆ พักไว้สักครู่ แล้วค่อยๆผ่อนออกช้าๆ ทุกครั้งที่คุณหายใจออก ให้จินตนาการว่า คุณกำลังปล่อยทุกความกังวล ให้ไหลไปเหมือนสายน้ำ คืนนี้เราจะเรียนรู้วิธีปล่อยวางความคาดหวัง เพื่อให้หัวใจของคุณเบาขึ้น ชีวิตของเราเต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย บางครั้งสิ่งเหล่านั้นไม่ได้ทำให้เราทุกข์ แต่ความคาดหวังของเราต่างหาก ที่ทำให้ใจเราไม่สงบ เหมือนสายน้ำ เมื่อมีหินกีดขวาง น้ำก็ยังคงไหลไปต่อไป หากใจเรายึดติดอยู่กับหินก้อนนั้น เราจะเจ็บปวดและไม่สามารถไหลไปข้างหน้า ลองจินตนาการว่า คุณคือสายน้ำ ค่อยๆไหลไปผ่านป่าใหญ่ ผ่านทุ่งหญ้า ผ่านทิวเขา โดยไม่หยุดนิ่ง และทุกความคิด ทุกความกังวล เป็นเพียงก้อนหินเล็กๆ ที่คุณไม่จำเป็นต้องเก็บไว้ มีชายคนหนึ่ง เขาแบกความคาดหวังไว้เต็มหัวใจ คาดหวังให้ครอบครัวเข้าใจ คาดหวังให้เพื่อนร่วมงานเห็นคุณค่า และคาดหวังให้ชีวิตเป็นอย่างที่เขาวาดฝัน แต่ยิ่งเขาคาดหวังมากเท่าไหร่ ใจของเขาก็ยิ่งเหนื่อย จนวันหนึ่ง เขาเดินทางเข้าไปในป่า และหยุดนั่งข้างลำธาร เสียงน้ำไหล เสียงลมพัด ทำให้เขารู้สึกสงบเป็นครั้งแรก เขาเริ่มตระหนักว่า ทุกข์ไม่ได้มาจากโลกภายนอก แต่มาจากใจที่ยึดติดของเขาเอง จากวันนั้น เขาจึงเลือกปล่อย และปล่อยให้ทุกสิ่งเป็นไปตามธรรมชาติ ตอนนี้ค่อยๆ กลับมาสู่ลมหายใจของคุณ หายใจเข้าลึกๆ และผ่อนออกช้าๆ ทุกครั้งที่คุณหายใจออก จินตนาการว่า ความคาดหวังและความกังวลกำลังละลายหายไป เหมือนละอองน้ำที่ค่อยๆจางหาย ในใจของคุณเหลือเพียงความสงบ และความเบาสบาย อยู่กับความรู้สึกนี้สักครู่ เมื่อเรายึดติด ใจเราจะหนัก แต่เมื่อปล่อยวาง ใจเราจะเบา เหมือนใบไม้ที่ลอยตามน้ำ ไม่ฝืนทิศทางของลมและสายน้ำ คืนนี้ให้หัวใจของคุณเป็นเหมือนใบไม้นั้น ไม่ฝืน ไม่ยึดติด และไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็น ค่อยๆผ่อนคลาย ทุกส่วนของร่างกาย ใบหน้า ไหล่ แขน หลัง และขา ทุกความตึงเครียด ค่อยๆสลายไป คืนนี้ปล่อยให้จิตใจของคุณสงบ ขอให้คุณหลับฝันดี และตื่นขึ้นด้วยใจที่สงบ สดชื่น พักผ่อนเถอะนะ ทุกอย่างจะดีขึ้นในวันพรุ่งนี้